สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะ KruKae ก็จะมาเฉลยต่อในข้อที่ 5 ซึ่งในข้อที่ 5 เนี่ยโจทย์กำหนดให้ f(x) นะคะจะเท่ากับ x กำลัง2ลบ25 ส่วนด้วย x ลบ5เนี่ยเมื่อ x ไม่เท่ากับ 5 และ f(x) จะเท่ากับ 5 ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ จะพิจารณาว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 5 หรือไม่นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็ยังใช้สมบัติในการหาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ซึ่งมีอยู่ 3 ข้อ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สมบัติในข้อแรกนะคะ เราต้องสามารถหา fa ได้ ซึ่งในที่นี้นะคะ x ของเราเท่ากับ 5 ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไป เมื่อได้ค่า x เท่ากับ 5 ดังนั้นหมายความว่ามันก็จะไปสอดคล้องกับอะไรคะ เงื่อนไขที่ 2 ดังนั้น f5 เราก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง ในสมบัติข้อที่ 2 นะคะ ให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 คำว่าเข้าใกล้ 5 ดังนั้นหมายความว่าจะเข้าใกล้ 5 ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้ ซึ่งไม่เท่ากับ 5 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็จะไปสอดคล้องกับเงื่อนไขแรกนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็นลิมิตของ x กำลัง2ลบ25 ส่วนด้วย x ลบ5 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้านักเรียน take limit ลงไปโดยตรงเนี่ย ตัวส่วนจะกลายเป็น0ดังนั้นไม่สามารถหาค่าได้นะคะ ถ้าเจอเคสในกรณีแบบนี้เราต้องจัดรูปของฟังก์ชันใหม่ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง2ลบ5กำลัง2ส่วนด้วย x ลบ5นะคะ จากนั้นนะคะหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็จะแยกตัวประกอบออกมาเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังค่ะ ข้างล่างก็คือเท่าเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบ5ตัวไหนที่เหมือนกันนักเรียนก็สามารถตัดทอนได้เลย ซึ่งนะคะในส่วนนี้ก็จะเหลือ x บวก5นักเรียนก็จัดรูปใหม่ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x บวก5เมื่อ x เข้าใกล้ 5เราก็ take limit เข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็น5บวก5ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ จากข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ เราก็มาสรุปต่อในข้อที่ 3 ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 นะคะ ไม่เท่ากับ f5 เพราะฉะนั้นนะคะ หมายความว่า f นะคะ หรือฟังก์ชัน f นั้นไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในข้อที่ 5 เดี๋ยวเราไปต่อกันในข้อที่ 6 เลยค่ะ ในข้อที่ 6 นะคะ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ9จะพิจารณาว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ เราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาหา fa นะคะ ซึ่ง a ในที่นี้ก็คือ 3 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็แทนค่าลงไป เมื่อแทนค่า 3 ลงไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้างบนก็ได้ 0 ข้างล่างก็ได้ 0 ดังนั้นหมายความว่า fa นั้นนะคะ หาค่าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คในกรณีที่ 2 นะคะ ในสมบัติข้อที่ 2 ลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ 3 นักเรียนก็จะได้เป็นลิมิตของ x ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ9นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ถ้าเรา take limit เข้าไปโดยตรงนะคะ เราก็จะไม่สามารถหาค่าได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะจัดรูปใหม่เป็น x ลบ3ส่วนด้วยนะคะ x กำลัง2ลบด้วย 3 ยกกำลัง2ซึ่งเข้าสูตรของผลต่างกำลัง2ข้างบนก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะ ก็คือ x ลบ3ข้างล่างเราก็แยกตัวประกอบเป็น x บวก3คูณ x ลบ3ค่ะ จากนั้นนะคะตัวที่เหมือนกันนักเรียนก็ตัดทอนได้เลยนะคะ ซึ่งข้างบนก็จะเหลือ 1 นะคะ ดังนั้นเราก็จะมา take limit เป็นลิมิตของ 1 นะคะ ส่วนด้วย x บวก3เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ค่ะ นักเรียน take limit เข้าไปนะคะ ด้านล่างก็จะได้เป็น3บวก3ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย 6 นั่นเองนะคะ จากสมบัติทั้งสองข้อนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 นะคะ ไม่เท่ากับ f3 เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า f3 นะคะ ไม่สามารถ ขออภัยค่ะ f3 หาค่าไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่า f นะคะ ไม่ ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ 3 ค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับในข้อที่ 6 เราไปต่อกันในข้อที่ 7 เลยนะคะ ในข้อที่ 7 ก็ออกมาเป็นในรูปแบบของเงื่อนไขอีกแล้วนะคะ ซึ่งกำหนดให้ f(x) เนี่ยมาในรูปแบบของเงื่อนไข 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะคะ f(x) จะเท่ากับ x ลบ1ส่วนด้วย root x ลบ1นะคะ ก็ต่อเมื่อ x ไม่เท่ากับ 1 f(x) จะเท่ากับ k ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ 1 โดยที่ k ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะคะ F นะคะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 ก็ต่อเมื่อ k มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ ข้อนี้สนใจค่าของ k งั้นอันดับแรกเดี๋ยวเราไปเช็คกันที่สมบัติข้อแรกกันก่อน สมบัติข้อแรกนะคะให้หา fa ซึ่ง a ในที่นี้ก็คือ 1 นั่นเองนะคะ เมื่อ x เท่ากับ 1 ก็จะไปตรงกับเงื่อนไขในข้อที่ 2 ดังนั้นหมายความว่า fa ก็จะมีค่าเท่ากับ k นะคะ โดยที่ k เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง ในข้อที่ 2 นะคะ ลิมิตของ f(x) โดยที่ x เข้าใกล้ 1 นะคะ ก็จะเท่ากับลิมิตของ x ลบ1ส่วนด้วย root x ลบ1ส่วน x นะคะเข้าใกล้ 1 ดังนั้นนะคะ ถ้านักเรียน take limit เข้าไปโดยตรง ตัวส่วนก็กลายเป็น 0 เราก็ต้องมาจัดรูปใหม่นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้ ด้านบนนะคะก็จะเป็น root x กำลังสอง ลบด้วย 1 กำลังสอง และส่วนด้วย root x ลบ1ค่ะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณหน้า ลบหลัง และส่วนด้วย root x ลบ1ค่ะ ตัวที่เหมือนกันเราก็จะตัดทอนนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะเราก็จะเหลือ root x บวก1บวก1ค่ะ เราก็มาแทนค่าลิมิตได้เลย ก็จะได้มาเป็นลิมิตของ root x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้ 1 นะคะ เมื่อเรา take limit เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น root 1บวกด้วย 1 ซึ่ง root 1ก็คือ 1 บวก 1 ก็กลายเป็น 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนเราไม่สามารถสรุปได้ว่า fa หรือลิมิตของ fx นั้นเท่ากันนะคะ แต่ f นะคะจะเป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ 1 นะคะ ก็ต่อเมื่ออะไรคะนักเรียน ก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ 1 เนี่ย ไปเท่ากับ f1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าค่าของ k นั้นนะคะ ต้องมีค่าเป็นอะไรคะ ถึงจะทำให้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง k ต้องเท่ากับ 2 นั่นเองนะคะสำหรับข้อ 7 ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ